สิพามาเก็บผักไปใส่นึ่งปลาจ้ะ พูดแล้วก่อนเก็บผักก็พาชมสวนก่อน สวยงามสดชื่นนะจ๊ะนะโอ้ย มักคัก เก็บมาจัด <coughs> ใส่กระถางทุกซอกทุกมุมเลยจ้ะ มุมใดซอกใดก็ใส่ลงไปเพื่อความสวยงาม เอ้ยฝนจะตก มาเก็บผักพุ่นนะ อื้อหือ สิไปใส่นึ่งปลานิ่นจ้ะ เอาปลานิ่นออกมาไว้ปุ่นนะปุ่นนะ ปุ่นนะ สุดยอดเลยผัก โพดแล้ว ยอดอวบอ้วนทั้งนั้น นี่เก็บผักเจ้าของกินนะ ปุ่นนะ คักขนาด เก็บไป กำลังแตกขึ้นมาอีก เก็บให้มันแตก สุดยอดเลยจ้ะพุ่นนะโอ้ย ตั้งโปะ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 อะไรบ่พุ่น เออแน่งมากโอ้เสียงฝ่าห้อง เก็บก่อนฝนสิตกใส่หัว พาไปนึ่งปลา วันนี้ที่รอคอย <laughs> นึ่งปลานิ่นจ้ะ <coughs> โอ้ย น่ะแม่มันนี่ขึ้นมาหมดเหงาว่าประเทศนี้ ถ้าตัดออกก็สิดี โอ้ย สุดยอดจะสุดยอด โอ้ลมหัวสักหัวกว่ำ อืมปุ่นนะ ทางพี่มันยืนเข้าไปในสวน หาผักสลัด พี่เธอหั่น กอเดียวนี่ก็พอแห้งละ เด็ดเพิ่นแตกเพิ่นกำลังสิตกพ่อแม่พี่น้อง เพิ่น ทางนี้ยังหลายอยู่พุ่น แป๊บนึง ตาใหญ่อยู่ด้วยจ้ะ ผักชีกำลังแตก ต้นอ่อนขึ้นมาสาบลาบอยู่ แม่นพุ่นน่ะ สวยๆงามๆทั้งนั้น สวยมากเขียวขจี ไว้นั่นแหละ ไปสิพาเขาไปนึ่งปลาจ้ะ ล้างผักข้างนอกจ้ะสิได้เอาน้ำไปทารดน้ำต้นไม้พร้อม สุดยอดเลยความอวบอ้วน หน้าบ้านก็สวยจ้าพุ่น ตอนแรกว่าสินึ่งอันนี้อบเอาจ้ะอบเอาอันนี้ ใส่เครื่องข้างล่างเด้อไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอ้ย ขิงตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะ ข้างล่างเราสิปลาว่างทับอืม พุ่น ยัดด้วยเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอ้ขิง ปลานิล <coughs> ตัวบักใหญ่หนึ่งจ้ะ นึ่งปลานิลนึ่งปลานิลจ้า ขั่วพริกขั่วหอมมะเขือเทศไปตำไป อิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังกันล่ะจ้ะ <laughs> แจ่วเนาะแจ่วมะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ หรือน้ำพริกมะเขือเทศนั่นเอง คนอุดรเด้อเฮ็ดกินจั่งซี้ <laughs> อ่าลืมกระเทียมลืมกระเทียมขั่วพริกขั่วมะเขือเทศ เฮ็ดแจ่วมะเขือเทศ ตำน้ำพริกมะเขือเทศแซ่บๆกับนึ่งข้าวเหนียวพุ่น ข้าวเหนียวควันทวนๆอยู่พุ่น อยู่เมืองนอกเมืองนากว่าสิได้กินหยังแต่ละอย่างนี่ยืนสร้างเป็นสองชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กว่าสิได้แต่ละคลิปนี่โพดโพอีหลีเด้ บ่คืออยู่เมืองไทยเฮา อยากกินหยังก็ย่างออกไปหน้าปากซอยน่ะแนวกินเต็มซาบลาบซื้ออยู่ซื้อกิน มีแต่ของแซ่บๆนี่ต้องเฮ็ดต้องสร้างเองแล้วซั่วสิแล้วซั่วสิได้กิน เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้อัน แจ่วบักเขือเทศอันนี้ยอดหญ้าตั๊กแตนอยู่ในสวนจอยเองไปเด็ดผักมาในสวนเจ้าของเอง อันนี้เพื่อนสาวมาให้ กะหล่ำซื้อมาเองอันนี้เพื่อนสาวมาให้อันนี้ผักในสวนอันนี้ผักโขมลวกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นึ่งบ่แม่นลวกบ่ผิดข้าวเหนียวพุ่นน่ะ แซ่บๆแล้วก็ปลาอบอยู่นี่พี่ ปลาอบ เสร็จแล้ว อบปลานิลนึ่งบ่ได้มันใหญ่กว่าหม้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ใหญ่กว่าหม้อนึ่ง เลิศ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  แซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวสิเปิดปลานิลให้เบิ่งมันเป็นจังใด เป็นที่น่าพึงพอใจค่ะ อบกระดาษฟอยล์ปลานิล กินข้าวกัน ฝ่าไปธุระมีแต่ธุระมื้อใดก็เลยกินข้าวก็บ่ได้แซ่บได้นัว ส่วนสิสร้างแล้วนะจ๊ะเนาะเลิศอีหลี <laughs> ใส่เวลาสองชั่วโมงใส่ในการสร้างกินแล้วก็สิได้กินกินแล้วกินบ่พอสิบนาทีต้องฟ้าวอีกแหละ สิออกไปเบิ่งรถให้อ้ายเพิ่นจ้ะ ไปหาหลานสาวมา มาส้มสวนอยากเห็นสวน ย่าหน่อย <laughs> สาวหัวแดง สาวหัวแดง สิปุสิว้าววะ สาวแอนนาบ่ได้มาไปไปเล่นกับหมู่เพิ่น เอ๊ะเรียกว่าบี้วะ
Alt det her, det har du ikke sprøjtet, vel?
โย
Har du?
โย อ่ะกำลังไอ้ ทอดเกี๊ยวปูทอดนักเก็ตให้หลานจ้ะ กี่ย่างก็มาหิวข้าวว่าซั่น มาหิวข้าวก็เข้ามาเฮ็ดให้กันกิน <coughs> จะสิซื้อมาไว้ของพวกนี้ซื้อมาใส่ ช่องฟรีซไว้ เวลาปุ๊บปั๊บหลานโทรมาอยากมาหา ก็มีแนวให้อยู่ไอ้แนว กินแนวหยังให้หลานกิน ซื้อมาติดตู้เย็นไว้ตลอด เทื่อนั้นหลานชายเล่นเนกับหลานสาวเทื่อเขาบางเทื่อเขาเขาบ่มา ซื้อแล้วก็ทอดไปไว้บ้านให้เขา <laughs> เฮ็ดกับลูกกับหลานจ้ะพ่อแม่พี่น้องอู้ กับคนเฒ่าก็เฮ็ด กับลูกกับหลานก็เฮ็ด กับหมู่อั่น พ่อแม่หมู่ที่ทำงานก็เฮ็ดบ่ได้ไปหาเลาโดนแล้วเดะนี่ สิเฮ็ดแนวกินไปเลาอยู่ผู้เฒ่า อันนี้เกี๊ยวปู อันนี้นักเก็ตไก่ อันนี้ปลาจ้ะ เดี๋ยวสิทอดไอ้เฟรนช์ฟรายให้หล่อนอยู่ ตั้งแต่ได้โทรศัพท์นี่ บ่ได้สนใจดอก Jeg siger, for vi snakker helt lige nu her, du har fået nu telefon, det er helt stille. <laughs> ฮะ <laughs> เพิ่นว่าแม่นหยังแต่ก่อนเว้ากันดูดูเดี๋ยวนี้มีแต่โทรศัพท์แล้วบ่ปากนั่งเบิ่งตั้งใจเบิ่งโทรศัพท์ <laughs> พอกับเพิ่นกับอันไอ้ทิศพากันออกไปซื้ออะไหล่จ้ะ สวยงาม ยังเฟรนช์ฟรายจ้ะ ร้านก็อยู่นี่ละ คุ้มเบิ่งแต่โทรศัพท์ ไปละเสร็จแล้วไปหาร้านไปนั่งกินอยู่ใน สวนนั่งเล่นแล้วจ้ะที่นั่งเล่นแล้วในสวน บ่ายสามโมงก็จะเอาเพิ่นไปส่งแม่เพิ่นสามโมงครึ่ง
Hvad var det for? syvoghalvfems.